เรื่องของกิจกรรมบนเวทีนะครับวงการประกวดวงดนตรีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับ ร้านค้านะครับที่มาจำหน่ายนะครับบริการสินค้าให้กับทุกๆท่านทุกๆคนนะครับมากกว่า150 ร้านนะครับฝากนะครับไปรีวิวนะครับฝากถ่ายรูปนะครับผ่านโซเชียลของทุกคนด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับการประชาสัมพันธ์ให้กับผู้จัดงานในครั้งนี้ที่สำคัญนะครับ คนไหนที่เล่นโทรศัพท์นะครับ สามารถที่จะเก็บภาพแล้วก็แฮชแท็กไปรับอังเปาด้านนะครับท้ายงานได้เลยนะครับโซน B นะครับมีรางวัล gift voucher ให้ทุกรางวัลนะครับเอาละครับทุกคนครับพร้อมแล้วครับ น้องๆนะครับ วงที่เข้าประกวดวงที่8นะครับเสียงปรบมือต้อนรับให้กับวง FIRE
สวัสดีค่ะ พวกเราวง FIRE นะคะ วันนี้เราก็มาพร้อมกับ2บทเพลงค่ะ ไปเริ่มกันที่เพลงแรกเลยดีกว่าค่ะ เรื่องที่ขอค่ะ
ขอบคุณที่เธออยู่ ขอบคุณที่เธอกอด รู้ว่าใครคนนี้เพราะว่าในวันนั้นฉันขอเธอไว้หรือเปล่า ขอบคุณที่เธอจูบ ขอบคุณที่เธอกอด ไม่รู้รอยจูบนี้เพราะว่าในวันนั้นฉันขอเธอไว้หรือเปล่า ฉันขอเธอมากมายที่ผ่านมา จนได้รู้ว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ฉันคงไม่อยากรั้งเธอเธอสุดท้าย เธอต้องการจะไป แค่ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมี ก็มากเกินกว่าจะขอ อะไรมากกว่านี้เพียงเรื่องเดียวที่จะขอเธอ ในวันนี้คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป คิดถึงเมื่อวันเก่า คิดถึงเมื่อวันก่อ ดคิดถึงใครคนนั้น คนที่เคยดึงฉันเข้ามาไว้ในอ้อมกอด ฉันขอเธอมากมายที่ผ่านมา จนได้รู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ฉันคงไม่อาจรั้งเธอถ้าสุดท้ายเธอต้องการจะไป แค่ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมี ก็มากเกินกว่าจะขออะไรมากกว่านี้เพียงเรื่องเดียวที่จะขอเธอ ในวันนี้คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจรั้งเธอ ถ้าสุดท้าย เธอต้องการจะไป แค่ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมี ก็มากเกินกว่าจะขออะไรมากกว่านี้เพียงเรื่องเดียวที่จะขอเธอ ในวันนี้คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงช้าของเรานะคะ ต่อไปเรามาขยับความสุขขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ กับเพลงกระโดดกอดค่ะ
หา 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 เธอยังจำเรื่องราววันสุดท้ายได้หรือเปล่า ไม่ใช่นานเหลือเกินที่ห่างกันไป กำลังจะพบเจอจากวันนั้นที่จากและฉันเองก็หวั่นใจไม่รู้ว่าเธอ เป็นคนเดิมหรือเปล่าเปลี่ยนไม่รู้ว่าเธอ กลัวใจเธอไม่เหมือนเดิมไม่กล้าคิดเดาจะผิดคงเสียใจไม่รู้จะคิดแบบไหน นานแล้วที่ไม่ได้เจอเธอคิดถึงกันหรือเปล่านานแล้วที่ไม่ได้เจอ เธอคิดถึงกันบ้างไหม โอ้โหคิดถึงเธอขนาดไหนจะทำให้เธอได้รู้กระโดดกอดหอมแก้มเธอให้รู้ว่าคิดถึงเธอที่สุด จะร้องตะโกนดังๆว่าคิดถึงเธอแค่ไหน โอ้โหคิดถึงเธอแทบขาดใจไม่รู้จะคิด ยังไงฉันขอคิดถึงเธอเลย วันที่ไม่ได้เจอเธอจะเหงาบ้างหรือเปล่าวันที่ในหัวใจใครอยู่กับเธอ ยังคงคิดถึงกันจากวันนั้นที่จากก็ฉันยังมีแต่เธอไม่รู้ว่าเธอ เป็นคนเดิมหรือเปล่าเปลี่ยนไม่รู้ว่าเธอ กลัวใจเธอไม่เหมือนเดิมไม่กล้าคิดเดาจะผิดคงเสียใจไม่รู้จะคิดแบบไหน นานแล้วที่ไม่ได้เจอเธอคิดถึงกันหรือเปล่านานแล้วที่ไม่ได้เจอเธอคิดถึงกันบ้างไหม โอ้โห คิดถึงเธอขนาดไหนจะทำให้เธอได้รู้ กระโดดกอดหอมแก้มเธอให้รู้ว่าคิดถึงเธอที่สุด จะร้องตะโกนดังๆว่าคิดถึงเธอแค่ไหน โอ้โหคิดถึงเธอแทบขาดใจไม่รู้จะคิด ยังไงฉันขอคิดถึงเธอและหา หา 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 อยากรู้ที่ไม่ได้เจอเธอคิดถึงกันหรือเปล่าอยากรู้ที่ไม่ได้เจอเธอคิดถึงกันบ้างไหม โอ้โหคิดถึงเธอขนาดไหนจะทำให้เธอได้รู้ กระโดดกอดหอมแก้มเธอให้รู้ว่าคิดถึงเธอที่สุด จะร้องตะโกนดังๆว่าคิดถึงเธอแค่ไหน โอ้โหคิดถึงเธอแทบขาดใจไม่รู้จะคิดยังไงฉันขอคิดถึงเธอเลย ไม่รู้จะคิดยังไงไม่ฉันก็ที ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้กับ FIRE ด้วยครับ เชิญคณะกรรมการครับ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม กีตาร์ยี่ห้ออะไรครับ Fender ไหม ซื้อจากร้านไหนครับ ในแหลมทองเหรอชั้น2โอ้โห ร้านที่ดีที่สุดคือร้านนี่ไฮซีนะเจ้าของร้านอยู่นี่
อะไรนะอาจารย์
นี่จะซื้อ
ร้านไหน ร้านไหนนะครับ
ถ้าจะซื้อไปซื้อที่นี่ตรงข้ามแหลมทองไฮซีนี่
ครับผม
ใช่อ๋อนี่แนะนำไว้เลยเอกไฮซีร้านพี่
ครับ
เยี่ยวโหตั้งแต่เล่นมาเนี่ยคือเนี่ยได้ยินเสียงกีตาร์ที่ดีที่สุดในวันนี้ก็คือวงนี้นะ
โอ้โห
ก็คือมันเป็นกีตาร์มันได้โทนที่แบบ แล้วก็ เล่นคอร์ดครบอะเนาะเล่นคอร์ดครบอะไรดีเรียบร้อยเลย แล้วก็เสียงร้องวันนี้ก็วันนี้หาข้อบกพร่องน้อยมากอาจจะมีแกว่งไปนิดเดียว ภาพรวมโอเคเลย ใครสอนสังคมครับ รู้จักมาสเตอร์ราชไหมวิราช
รู้จักค่ะ
นะฝากบอกด้วยมาสเตอร์เนี่ยรุ่นน้องครู มาสเตอร์วิราชนะ ก็ ภาพรวมแล้วเนี่ย วันนี้มันคือกีตาร์ มันไม่ใช่กองฟืน <laughs> ดีครับภาพรวมดีเลยแต่ว่านักร้องไปเพิ่มความหนักและความเบาของเสียงร้องนิดนึง นะครับถ้าพรุ่งนี้มา3เพลงนะครับบอกไว้ก่อนถ้ามานะบอกไว้ก่อนนะโอเคก็ ไอ้ตรงนี้มันจะมีข้อผิดพลาดนิดนึงก็คือสังเกตไหมครับว่าถ้าเราปล่อยแล้วถ้ามันค้างมันจะ ใช่ไหมครับมันจะเพราะฉะนั้นเราจะปล่อยค้างนานเราก็รีบตะครุบด้วยไม่งั้นมันจะ ภาพรวมยอดเยี่ยมดีมาก ยอดเยี่ยมดีมากครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านคณะกรรมการครับท่านอาจารย์กล้วยนะครับอนุชาศิลปะวิโรจน์ครับขอบคุณความเคารพครับ
ครับผมยังไงก็ฝากร้านดนตรีนะ ชื่อร้านเลยนะ
ชื่อร้านอะไรนะฮะ
ไฮซีมิวสิกตรงข้ามแหลมทองเป็น2คูหาเลย
โอ้ ขอบคุณอาจารย์นะ
ครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วย อะไรรายการอะไรนะ
อะไรฮะ
ทุกวันทุกเดือน ล้อมวงใครที่อยากเล่นดนตรีตอนนี้ไปที่เขาได้เลยทุกเดือนมีจัดทุกเดือนที่
ที่ไหนฮะ
หน้าไฮซีครับเปิดกว้างให้นักเรียนมาเล่นได้เลย
ครับผม เล่นได้เลยนะ
เต็มที่เลยครับตรงข้ามแหลมทองระยอง
ครับผม ฝากด้วยด้วยกันเนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณอาจารย์ครับ เอาละครับขอบคุณนะครับคำติชมของท่านคณะกรรมการ